สวัสดีค่ะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมานะคะ ก็ซื้อมาจากข้างโรงเรียนที่ข้างโรงเรียนอนุบาลพัทลุงนะคะ ก็คนที่ไม่ได้อยู่พัทลุงก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ไปซื้อที่อื่นได้นะคะ คนที่อยู่พัทลุงก็ไปซื้อข้างโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ ชิ้นแรกจะเป็นมินิบันนะคะ มีลายเส้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ สโลนะ สโลมาก อย่าฟังเสียงรบกวนนะคะ พอดีถ่ายหน้าบ้านไง นะคะ โอเค ชิ้นต่อไปก็จะเป็น เอ่อ บันโดนกัดนะคะ โดนกัดแล้วก็มีซอส ไม่ใช่มีซอส มีไส้ สโลมาก คือก็ไปไล่บีบแบบ ไปเดินเดินแล้วก็ไล่บีบ สโลมาก คือครั้งนี้กะจะซื้อมาแต่ขนมปังแบบนี้ สโลและนุ่มมาก กลิ่นเหรอ หอม กลิ่นหอมมาก ชิ้นต่อไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ชิ้นนี้ลายเส้นเห็นชัดเจนนะคะ โอเค สโลนะ สโลมาก นุ่มมากด้วย ซื้อมาเมื่อวาน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตำหนินะ ยังไม่มีตำหนิ แต่ตอนนี้มีแล้วเพราะว่าเราบีบเยอะ โอเคนะคะ มาดูที่แฮมเบอร์เกอร์ต่อ แฮมเบอร์เกอร์ก็ยังจะไม่มีตำหนิ ความจริงมีหน้าอื่นอีก แต่หน้าอื่นก็สโลประมาณนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้ทำไมคือเราถูกใจอันนี้อะค่ะ สโลมาก โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ